ก็ผม Toze Channel นะครับกับไทยแลนด์แบ็คที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเทียบเรือปัตตานีนะครับผมถ้ามองไปทางด้านนั้นจะเห็นเป็นแหลมตาชีนะครับ โอ้โฮ วิวสวยงามมากๆนะ ใช่เนี่ยครับ แล้วก็จะมี มุมด้านนั้นโอ้โฮเป็นไงครับ สวยมากๆเช่นเดียวกัน นะ แล้วก็เดินย้อนมาทางนี้สักนิดหนึ่งแหม ดูซิว่ามีอะไร นะ ตามมาเลย อันนี้เหรอเหมือนบ้านคนเลย นะ แล้วก็ ตรงนั้นเหมือนกังหันอะไรสักอย่างอะสีขาวๆนะครับ ใช่ๆเหมือนกังหัน ใช่ ไปดูมุมนู้นนะวิวนี้ก็สวยนะ โอ้โฮฟ้าสวยมาก เนี่ยโอ้โฮมีเรือนะ ใช่ครับ เนี่ยสวยไม่แพ้กันเลย สวยไม่แพ้กัน อาจจะเริ่มมืดนิดหนึ่งเนาะ แต่ก็ไม่ผือ <chuckles>
แสดงว่าเอี้ยหูเติงโอ้โหเติง
ครับ อืม โอ้โฮสังเกตว่าเหมือนสีน้ำทะเลจะไม่เหมือนกันนะแต่กลิ่นเออใช่หอมๆเลยทะเล นะครับเนี่ยครับมันจะมีแบบความเข้มความอ่อนที่แตกต่างกัน นะครับ และตรงนั้นครับมีนี่ครับกังหัน ใช่ครับ มีโรงงานด้วยครับควันออกมาเลยขอทีละจุดแล้วกันนะ จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ นี่สุดขอบเลย สวยมากจริงๆ นะครับ โอเคได้ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาพบกับผม กันต่อนะกับ Thailand Back เที่ยวสุดขีดครับ